Kick.
สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับช่องสุวิทย์ คำสินนะครับ วันนี้จะพามาดูรถไถนะครับ รถเทรลเลอร์นะครับ วิ่งเข็นรถไถย่ำนานะครับ นี่ครับ โอ้ นี่ใส่แม็กด้วยนะครับ นี่ครับ วินที่เห็นเจ้าของเขาบอกว่าจะเป็นวินหน้า 7นะครับ 7 ขับ 7นะครับ เพราะว่าล้อมันเล็กนะครับ ล้อมันเล็ก ก็เลยใส่วินใหญ่ๆได้ นี่ครับ เพิ่งทำลี่ต่ำนะครับ ตอนแรกลี่ตูดโด่งดิ่วเลย ตูดโด่งมากครับตอนแรก ก็เลยตัดแล้วก็ทำให้มันต่ำครับ โรยมันต่ำ ให้มันเข้าก็ล้อหน้าครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นยันม่านะครับ GF นะครับ ดูไม่ค่อยเป็นนะครับ ยันม่าผมไม่ค่อยเก่งครับ แล้วก็นี่อีกคันนะครับ อันนี้พิเศษครับ พิเศษมีเป็นเบรกอันนี้นะครับ เบรกหลังแบบรถกระบะนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ คันเหยียบครับผม ไม่รู้เขาไล่ยังนะ แจ๋วนะครับอย่างเงี้ย ผมอยากได้มากเลย นี่ครับหม้อเบรก พวกน้ำมันเบรกพวกอะไรก็อยู่ในนี้นะครับ โอ้ ดีมากเลย เท่เลย แจ๋ว มันมาตรฐานครับตอนเบรก เห็นไหมกล้อง เอ้ย เจาะ นั่นนะครับ ข้างล่างช่วงเบรก ใช้น้ำมันนะครับ แจ๋วนะแบบนี้ นี่ครับ เทรลเลอร์ยาวมากครับ โอ้ ทั้งหมดงานย่ำนานี่รับจ้างเข็นฟางได้เลยครับเนี่ย นี่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่สุพรรณนะครับ โอ้ อีกคันนี้ลี่เหมือนของผมเลยนะครับ ลี่สีม่วงนะครับ และมีที่เหมือนกว่านั้นก็คือบางคนครับ เหมือนรถผมเด๊ะเลยนะครับ ผมไปดูคลิปผมบ่อยไปหน่อยครับคันนี้ เหลือป้านบางโคลนให้เข้าก็ซุ้มล้อนะครับ สวยเลยคันนี้ครับ จะดูดีขึ้นมาเลยครับ ดูหล่อ ดูหล่อ นี่ครับ คร่าวๆนะครับ ดู เฮ้ย น้ำมันอะไรเนี่ย B10 นี่ สีดำๆนะครับ โอ้ น่าจะเป็น B10 นะน้ำมัน ผมไม่กล้าใช้นะครับ B10 นี่จะเป็น อะไรอะ สกีไงบางคนเขาก็เรียกตีนเป็ดนะครับผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะครับ เขาจะใช้แบบนี้นะครับ แถวนี้นะครับแต่บ้านผมจะเป็นเกลียวปรับได้นะครับ นี่อีกอันนะครับอีกคันนึง กระดงกระดานก็ เก็บแบบมิดชิดเลยนะครับแบบสะดวกสบายในการยกลงนะครับ นี่ครับ โอ้ อันนี้เหมือนจะปีกหักนะครับเนี่ย นี่ก็เหมือนจะเป็นยันมารุ่นเก่าหรือไงผมก็ดูไม่เป็นนะครับ ไม่ค่อยเก่งเรื่องยันมาครับ ผมมาสายคูโบต้าครับ ลุยคันนี้ครับแม็กสวยๆเลยครับ นี่นะครับถ้าเกิดได้บางโขนแบบ โค้งแบบเป็นซุ้มล้อนะครับผมว่ามันจะหล่อกว่าเก่าเยอะเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วย กด subscribe กดไลค์ผมด้วยนะครับช่วยกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เวลาลงคลิปอะไรใหม่ๆก็ได้ติดตามมาได้นะครับ อันนี้ก็จะมารีวิวรถเทรลเลอร์นะครับเข็นรถย่ำนานะครับคร่าวๆครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเลยครับ